ครับ วันนี้ก็จะมาปลูกผักด้วยแก้วกาแฟที่เรากินหมดแล้วนะครับ เอามารีไซเคิลใหม่ครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำฟองน้ำนะครับ อันนี้เป็นฟองน้ำที่เหลือใช้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดครับ ให้มันพอดีกับปากแก้วครับ พอเสร็จแล้วเราก็เจาะรูสัก อยากได้กี่ต้นก็เจาะประมาณ 3 หรือ 4 ต้นก็พอครับ น่าจะพอดี แล้วก็เราก็จะมาตัดต้นที่เราจะไปชำนะครับ อันนี้เป็นผักแขยงนานะครับ พอได้เสร็จแล้วเราก็ดึงตรงนี้ออกนะครับ รากเขาจะแตกออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ออร์แกนิก เสร็จแล้วเราก็ปักไปเลยนะครับ ปักลงไปเลยครับ พอเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่เลยครับ น้ำใส่เลย น้ำเปล่าครับ เสร็จแล้วเราก็วางลงไปเลยที่เราเสียบไว้ แล้วก็ประมาณ 3-4 วัน รากก็จะงอกออกมาจากตรงนี้นะครับ วางแล้วก็ เราก็ปล่อยเขาไว้เลยครับ